สวัสดีค่ะสำหรับช่วง Dog Headline ในวันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย และในวันนี้นะคะเมย์ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคม คุณวนิดาบุษกรนันท์นะคะ มาให้การสัมภาษณ์กับเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเมย์ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย คุณวนิดาบุษกรนันท์สวัสดีค่ะ ทางสมาคมเราเนี่ยมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาสายพันธุ์สุนัขอะค่ะ
ค่ะ ก็ที่สมาคมจัดทุกวันนี้ก็จะเป็นการประกวดสุนัขค่ะทุกสายพันธุ์แล้วก็เก็บคะแนนเพื่อทำแชมป์ประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเอ่อบางงานที่เก็บคะแนนเพื่อทำอินเตอร์แชมป์ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่สมาคมทำอยู่ทุกวันนี้ก็มีการเอ่อทางทางตัวพี่เองได้ไปเข้าร่วมประชุมกับทาง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ไอ สมาพันธ์สุนัขโลก
อืม ค่ะ
ซึ่งเราจะได้อัปเดตว่าเออประเทศอื่นเขาไปถึงไหนแล้วพัฒนาไปยังไงเพื่อเอาตรงเนี้ยกลับมาปรับปรุงในประเทศไทยค่ะ
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วทางสมาคมมีแนวทางในการส่งเสริมการพัฒนาสายพันธุ์สุนัขในประเทศไทยในทิศทางไหนบ้างยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะการส่งเสริมทุกวันนี้อย่างทุกสายพันธุ์เนี่ยทางต่างประเทศเขาจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเฉพาะประเทศเอ่อเฉพาะสุนัขของเราสุนัขประจำชาติของเราซึ่งมีไทยบางแก้วกับไทยหลังอานซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พี่จะเน้นสองสายพันธุ์เนี้ย
อืม
เอ่อทุกวันนี้จะมีการเก็บคะแนน
ค่ะ
เพื่อทำอันดับหนึ่งเฉพาะไทยหลังอานกับไทยบางแก้วแล้วตัวที่ได้คะแนนสูงสุดพี่จะส่งไปประกวด
อ๋อ
World Dog Show ทุกปีค่ะ
ค่ะ
เพราะอันนี้จะเป็นก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยมีคนรู้จักไทยบางแก้วเท่าไหร่ อย่างไทยหลังอานเนี่ยจะรู้จักอยู่แล้ว
อืม
หลังจากที่พี่ส่ง
ค่ะ
ไปประกวดที่ World Dog Show มาสองปีเนี่ยตอนนี้คนรู้จักไทยบางแก้วเยอะขึ้นมาก
ค่ะ ค่ะก็อยากให้คุณวนิดาช่วยเล่าถึงอ่าสุนัขในประเทศไทยที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์และมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศอะค่ะ
ค่ะ ที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นพันธุ์ปอมเมอเรเนียนกับไทยหลังอานแล้วก็อันดับสามก็จะเป็นไซบีเรียน
ค่ะ อื ม ค่ะ
เอ่อที่พี่บอกว่าปอมเมอเรเนียนก็เพราะว่าเวลาที่เราเชิญกรรมการต่างชาติเข้ามาตัดสินในงานประกวด
ค่ะ
กรรมการเกือบทุกท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสุนัขเอ่อปอมของยูสวยมากแล้วก็
อืม
ของเราไปชนะที่อเมริกายุโรปหลายๆประเทศแล้วก็งานใหญ่ๆ
ค่ะ
แล้วอย่างไทยหลังอานเนี่ยเมื่อปีที่แล้วที่พี่นำไปประกวดที่
อืม
Euro Dog Show
ค่ะ
ไปได้รางวัล Best in Show ที่นู่นซึ่งสุนัขเป็นหมื่นตัวเราได้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยมากเลยตรงนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็อยากให้คุณวนิดานะคะฝากอะไรถึงเกี่ยวกับผู้เพาะพันธุ์สุนัขหรือว่าผู้เลี้ยงสุนัขอะค่ะ
ค่ะพี่ก็อยากจะเชิญชวนผู้เลี้ยงสุนัขทุกท่านให้มาเป็นสมาชิกกับสมาคม
ค่ะ
เพื่อว่าถ้าเอ่อการเลี้ยงดูที่เวลามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงดู
อืม
ทุกๆอย่างเนี่ยปรึกษากับสมาคมได้การที่เราเลี้ยงสุนัขเองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครเลยเราอาจจะเลี้ยงไม่ถูกต้องแต่ถ้าเข้ามาเป็นสมาชิกกับสมาคมมาร่วมกิจกรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะได้มีเพื่อนฝูงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นพบปะพูดคุยกันเรื่องการเลี้ยงดูพี่ว่าน่าจะดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมของสมาคมจะสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างอะคะ
ค่ะที่เว็บไซต์สมาคมแล้วก็ Facebook ของสมาคม
ค่ะ
แล้วก็ทางนิตยสาร Dog Company ซึ่งพี่จะส่งรายละเอียดให้ทางนิตยสารก็ติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณวนิดามากนะคะที่มาให้เกียรติกับเราชาว Dog Company นะคะให้ความรู้เกี่ยวกับเราในเรื่องของอ่าสมาคมนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ